เอาไปดูก่อน
เดี๋ยวเอาไปลองลองใช้
เอาแล้วไปสารไปดูก่อนใช้ใช้ก่อนแล้วค่อยดู
ได้ครับ
กี่คนแล้วเนี่ย
แปดครับ
แปดครับ
คนเกินค่ะ คนเกิน
แปดคนเกินต่อหลัง
คนเกินก็ขอนำหน้าไว้ไง ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ยพี่โอเนี่ยพี่โอเกินพี่โอพี่โอต่อแถวก่อนดิ
ไม่เอา
ไม่ให้เขารับพระก่อนพี่โอต้องรับจีวรข้างหลัง
อ่าเข้าแถวเลยครับเข้าแถวเลยครับ
พี่โอจีวรที่ไหน
ครับเดี๋ยวมีตัวทดลองใช้เลยให้
คนเกินแต่เราเต้นแรง ไม่ได้เลย
เข้าแถวเข้าแถว
ผู้ชายผู้ชายต่อหลัง
ไม่ได้
เจ๊ ขนาดผมมาก่อนเจ๊ผมต้องมาอาเลยเนี่ยผมอายแทนเลย หนีต่อหลังนี่ผู้หญิง
ไม่เป็นไรหน้าแกเยอะ
ผมว่าน้ำบัตรให้ ผมว่าน้ำบัตรแก้ว
เอ๊ะทำไมแกตัวดำนะ ไม่เคยเห็นเลย อันนี้แน่ๆให้หนูแน่เลยนะอันนี้คนเกิน เนี่ยของคนเกินของพ่อ
เฮ้ย
ได้ก่อนคุ้มแล้ว
อิติโสภควาชัยยะชัยยะอิติโสภควาชัยยะชัยยะอิติโสภควา
นั่งไม่ได้ด้วย
ชัยยะชัยยะข้าพเจ้าจะขอรัตนาบารมีคุณพระชินสีทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์สว่างสว่างโรจน์ตลอดจนหลวงปู่บัวหลวงปู่บุญหลวงปู่หลวงปู่ไปหลวงปู่เนตรหลวงปู่สุนทรหลวงปู่วัดกัลยาหลวงปู่สุวัดปะกอมาขามเท่าหลวงพ่อทบชนแดน หลวงพ่อกันวัดพระญาติหลวงพ่อปานมณีโพหลวงพ่อโตวัดทองดานหลวงพ่อจงวัดระฆังหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องหลวงพ่อทาวัดเนียงแตกหลวงพ่อคงวังกระพร้อมหลวงพ่อเงินบางคลาน หลวงพ่อครูเท่าเขาอ้อพัทลุงจงอารมณ์เป็นพลังเสริมสร้างเกิดมงคลสู่แก่ท่านทั้งหลายเป็นสิริมงคล เป็นอุดมมงคลเป็นมหามงคลพระดาไม่ปนี้พุทธังอัตโตโทอุทังอัตติมังอุทังอุทังนะอุทังอัตนะพุทธพิพุทธติจตุปตุงปัญจกตุงปะระมังกันหิพุเตนะมะปะปะจิสวะสุสุสวะอิตาสังวิสโรปุระพุทธสัตตุโนพุทโตอิทะธรรมะอิทิเจตะโสทันหังทันหาหิธรรมสาสถาเทวะสานังพุทโธภควตินะตันโตนะโมตันตินะตันโตนะโมตันติพุทธสังมิ ตันติตันตันตันอุตันอะตันเอตันโออุอะมะอุทะอุตมะอุจะอะมะอุตอุตมะอัตลุตสังมังคลังโลเกอุมะอปิตอะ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 ธรรมสังมังคลังโลเกอุมะอปิตอะอะสังฆสังมังคลังโลเกอุมะอปิตอะอะอะกุตูคูอุกุตัวมึง ปัญจโมมียาเอหิเอหิมานีมามามะอุเมตตาจะมหาเสนามะอุเมตตาจะมหาชนะมะอุเมตตาจะมหาราชามะออุเมตตาจะมหาราชินีวาจัปปะเอหิติตังมณีมาปวงประชาชนเห็นหน้าท่านทั้งหลายทุกคนเมตตาจิตตังยติตาภเวราชาสเปสนาปหุจนาตเปติสาสมาคตากาลโภชนาวิกาลโภชนาเอหิมะมาเอหิอิถีเอหิชัยยะเอหิลภะเอหิมะมะตถาทะนุงอาคาติตุงทัตตวานาทาสิตะกุตกาจายาริโยเอวังวันทาอหังวันทามิสัพพตานะบังดินนะบังดินนะบังดินโมบังไวพุทธอุดรูไว้ทาปิดปักบอกยะยิงกูไม่ออกอุมะอปิดอะมะอุอุมะอุอัดอุทะอุตมะอุจยะอินทากตาอิอิอิติหังจัตโตโรทินังติติปิสัมละโลพุทธพุทโสมานกะลิถาโทพัสสัมสัมวิสาเตภะกะพุทธปันทูธรรมวะคะคะวาโทโนอะมะมะวาอวิสุนุตสามสี่อักขระสี่สิบสี่บรรจุลงวัตถุมงคลนี้กะคะคะคะงะจะภะภะธนะปะภะพยะวะปะอุมิอะมิมะหิสุตังสุนะพุทธังอะสุนะอะมิมิเมตตาเมตตามิมิสำเร็จด้วยมิมิอิทะธรรมะอิทิเจตะโสคันหังกันหาถามาสาสัตว์ประชาชน หญิงชายเห็นการค้าขายรถแห่งนี้สานางพุทโธภควา เต
มีถึงหนูไหมเนี่ย
แปดคนครับหลวงพ่อ
เกินป้าหลวงพ่อ เกินป้าหลวงพ่อเกินหนูรออยู่นะเกิน หลวงพ่อ
เหลืออะไรบ้างไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นมันเกินมาน่ะ อ้าวหลวงพ่อหนูไม่ได้ อ้าวเฮ้ย
มือสั้นไป
มือสั้น
โอ้ก็หนูเห็นว่าหลวงพ่อบอกว่าให้แปดหนูก็เลยยังไม่อยากไปแย่งนะ แต่ไอ้นั่นอ่ะ
กี่คนเหลือเนี่ยยี่สิบพอไหม
ยี่สิบ
ผมว่ามีอยู่ในรถ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไว้ครั้งหน้า
นี่นี่เนี่ยคนนี้มา
ฝากมาเหรอคะ
เดี๋ยวมันไปส่ง อ่าเอามาฝาก ยี่สิบ
จำจำหน้ากันไว้ใครอยู่มั้ง
ผมผมองค์หนึ่งนะพี่ชาย <laughs> ผมนี่โดนตัดเลือกออกเลยเขาคัดตัวรอบแรก
ยี่สิบพอนะ
ครับ
ขอว่าข้างหลังอ่ะ
พอไหมอ่ะยี่สิบพอไหมอ่ะ
พอนี่ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
นั่ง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 นับ
นับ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 ไปก่อน
อ่าใครยังใครยังไม่ได้ ใครยังไม่ได้ยกมือ
ยี่ห้า